ปรากฏการณ์ ดี แท็ก Super สี่ จี กับแพ็กเกจ Super Non-Stop ที่คุณเลือกได้ จะเล่นเน็ตมากโทรน้อย หรือเน็ตน้อยโทรมาก ราคาเดียวมีให้เลือก สาม แบบ ใช้เน็ตไม่หมดทบไปเดือนหน้าได้ที่ ดี แท็ก เท่านั้น
ค่ะเราก็มาอยู่ในช่วงที่สองของรายการแล้วนะคะ เรามาพูดกับนักวิเคราะห์ท่านที่สองเลยค่ะ คือคุณสุจิตาค่ะ ดีแท็กต้องเพิ่มหรือลดยังไงบ้างคะ
อ๋อ ทางด้านของทางบริษัทของเรานะคะ ก็ต้องมีการเพิ่มโปรโมชั่นอีกอย่างแน่นอนค่ะ ให้คนยังอยู่และมีการลดราคาเครื่องให้มีผู้ที่สนใจแล้วก็มาซื้อกับทางเรานะคะ ซึ่งเอ่อครั้งนี้ก็ยังมีคู่แข่งอีกหลายบริษัทนะคะ ที่เรายังคงต้องเอ่อพิจารณาแล้วก็ดูโปรโมชั่นอย่างเรื่อยไปนะคะซึ่งส่วนนี้เราก็มาดูจำนวนผู้ใช้กันนะคะจำนวนผู้ใช้เราจะเปรียบเทียบของปี
ค่ะ
ห้าเจ็ด ถึงปี ห้าแปด นะคะ และดูปีต่อปีว่าจะมีผู้ใช้ คือผู้เติมเงินแล้วก็ผู้ที่ใช้รายเดือนนะคะ จากเดิมที่เคยมีอยู่ สองหมื่นแปดพัน กว่านะคะ ก็ตอนนี้ก็เหลือ สองหมื่นห้าพัน กว่านะคะ เอ่อ ส่วนหนึ่งมาจากที่ เอ่อ ผู้ที่ลงทะเบียนซิมอะค่ะ ก็มีส่วนที่ซิมที่ยังไม่ได้ลงทะเบียน และส่วนที่ที่ออกออกไปจากระบบแล้วอะค่ะ แล้วส่วนเครือข่ายอื่นด้วยนะคะ แล้วพอดีเราทางเราเนี่ยยังไม่ดูข้อมูลจากค่ายอื่นด้วยอะค่ะ
ค่ะ แล้วเราจะดูได้จากที่ไหนคะคุณสุจิตาว่าส่วนไหนลดหรือเพิ่มค่ะ
อ๋อ ส่วนไหนเพิ่มหรือลดใช่ไหมคะ ก็มีส่วนหนึ่งนะคะที่ทำให้ผู้ใช้บริการลดลงนะคะ เอ่อ ต่อมาเรามาดูปริมาณการใช้งานดีกว่านะคะ ก็คงจะเป็น เอ่อ ปริมาณที่ลดลงอีกเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งปริมาณการโทรเนี่ยนาทีต่อนาทีต่อหมายเลขเนี่ย เอ่อ ยัง ยังอยู่ในตัวเลข อยู่แบบหมายเลขเนี่ยก็ยังคงลดลงค่ะ ซึ่งในปีที่แล้วนี่อยู่ในระดับ เอ่อ สองร้อยสามสิบหก ค่ะ ตอนนี้ก็เหลือแค่ สองร้อยสิบเอ็ด นะคะ ก็เลยเป็นที่มาของรายได้ที่ลดลงนะคะ ซึ่งรายได้เฉลี่ยต่อหมายเลขเนี่ยก็ยังพอโอเคนะคะ แต่กำไรก็ drop ลงไปเยอะเลยค่ะ ตั้งแต่ตัวตั้งต้นเลยนะคะ ลงเยอะมากเลยค่ะ ส่วนค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะ ค่าใช้จ่ายในการบริหารเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งค่ะที่สวนทางกันแต่เพิ่มขึ้นนะคะ ก็อยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากนิดนึงค่ะ แต่กำไรหุ้นต่อหุ้นก็ลดลง ทาง ดี แท็ก เองก็เลยเปลี่ยนนโยบายการจ่ายค่าปันผลค่ะ ซึ่งก็ต้องจ่ายลดลงเหมือนกันในช่วงนี้นะคะ
ค่ะแล้วเราดูจะดูงบดุลในของบริษัทดีแทคยังไงบ้างคะมีน่าสนใจยังไงบ้าง
อ๋อ งบดุลมีอะไรบ้างที่น่าสนใจใช่ไหมคะก็จะอธิบายให้ได้ภาพรวมเลยนะคะว่าตอนนี้ทางเราก็มีเงินสด
ค่ะ
มีลูกหนี้การค้าต่างๆนะคะ เท่าที่ดิฉันทราบมานะคะ เอ่อ มีตัวไหนที่น่ากังวลมากเหรอคะ ก็น่ากังวลนะคะ ก็จะสังเกตได้ว่าเลยนะคะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเงินสดเยอะขึ้นพอสมควรค่ะ
แล้วในส่วนของสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนล่ะคะ
อ๋อ ในส่วนของสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนนะคะ มีอะไรเพิ่มขึ้นบ้างนะคะช่วงนี้ ก็จะมีที่ดินค่ะ อาคารและอุปกรณ์นะคะ ซึ่งทางบริษัทเราเนี่ยจะลงทุนกับส่วนนี้มาก เพราะว่าเอ่อมีการตั้งเสา การตั้งโครงข่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ เสื่อมราคานะคะ ก็จะตัดขึ้นเยอะมากเลยค่ะ เพราะมีการสร้างเอ่อโครงข่ายหรือว่าเครือข่ายสัญญาณที่เพิ่มมากขึ้นนะคะเอ่อส่วนนี้ดิฉันก็จะขอพูดในเรื่องของเอ่องบกระแสเงินสดนะคะเอ่อมีต้นทุนในการขอใบอนุญาตขึ้นนะคะ ซึ่งความถี่ปี ห้าเจ็ด เนี่ยมี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะคะ ส่วนปี ห้าแปด นี่มี หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะคะ ก็ตัดไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้จะเป็นในช่วงของสมัย สามจี ค่ะ
ค่ะแล้วการบริการเติมเงินเป็นยังไงบ้างคะแล้วหนี้สินระยะยาวเพิ่มหรือลดยังไงบ้าง
อ๋อ ในส่วนนี้นะคะ เอ่อ บริษัทเรามีทรัพย์สินอยู่ประมาณ หนึ่งแสนล้านบาทนะคะ
ค่ะ
ก็ส่วนนี้ก็เราก็ต้องมาดูนะคะว่ามาจากหนี้อะไร ซึ่งหนี้ระยะสั้นนี้ไม่มีค่ะ เจ้าหนี้การค้าก็ปกติค่ะ ค่านิยมก็ไม่มีอะไรนะคะ ส่วนเงินกู้ระยะยาวนะคะ มีส่วนที่ต้องชำระภายในปี ห้าเก้า นะคะ ต้องจ่ายประมาณหมื่นล้านกว่าบาทนะคะ
ค่ะ
จึงเป็นที่มาจากเงินมาของเงินสดเยอะนะคะ ซึ่งผู้ที่จะสงสัยนะคะว่าทำไมต้องเตรียมเงินไว้นะคะ
ค่ะ
เออ ก็คือเราต้องนำมาจ่ายหนี้นั่นเองค่ะ และปันผลให้กับ เอ่อ หุ้นส่วนนะคะ ส่วนของหุ้นกู้นะคะ ห้าพัน ล้านนะคะ เอ่อ แค่หมื่นบวกกับตัว ตัวหนี้นี่ก็เป็น ห้าหมื่นห้าล้านนะคะ
ค่ะ
ก็มีค่ารายรับล่วงหน้าและค่าบริการประมาณอีก สามพัน ล้านนะคะ ซึ่งประเภทคนที่เติมเงินเนี่ย เราถือว่ายังไม่ ยัง ยังไม่ใช่บริการไว้ก่อนนะคะ ก็สมมุติเราเติมเงิน หนึ่งร้อย บาทนะคะ เรายังไม่ได้ใช้บริการนะคะ ก็ถือว่ายังไม่ใช่รายได้ค่ะ
อืมค่ะ
ดีแท็กเป็น ดีแท็ก ก็เหมือนจะเป็นแบบ เป็นหนี้เรา ดังนั้นจึงเรียกว่ารายรับล่วงหน้านั่นเองค่ะ เอ่อ อันนี้ก็ติดเป็นหนี้สินไปก่อนนะคะ ส่วน ส่วนนี้เราก็มาดูของ เอ่อ มาดูงบของ ดีแท็ก กันนะคะ ก็จะติดหนี้ระยะสั้นเพิ่มมากขึ้นนะคะ ส่วนที่น่ากังวลหน่อยก็คือ เอ่อ หนี้สินระยะยาวค่ะ ที่ถึงกำหนดชำระใน หนึ่ง ปีนะคะ ประมาณ ห้า ล้าน ดังนั้นต้องหาเงินประมาณ ดังนั้นเราก็ต้องหาเงินประมาณ ห้าหมื่น หมื่นห้าล้านนะคะ ต้องชำระให้ได้ด้วยวิธีไหนก็ตามนะคะ ซึ่งอาจออกหุ้นกู้ใหม่ได้ค่ะ
ค่ะ แล้วสำหรับหนี้สินไม่หมุนเวียนเนี่ยมีไปในในทิศทางไหนบ้าง
อ๋อ ส่วนหนี้สินหมุนเวียนนะคะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็จะมีหุ้นกู้เพิ่มมากขึ้นค่ะ มีหุ้นกู้ที่ออกมาใหม่นะคะ คือหุ้นกู้สิทธินะคะ เพิ่มขึ้นค่ะ ส่วนเงินกู้ระยะยาวตรงนี้ก็จะลดลง จะลดลงนะคะ แล้วหนี้สินไม่หมุนเวียนเนี่ยจะเพิ่มขึ้นค่ะ จากประมาณ สองหมื่นแปดพัน นะคะ ก็จะมากเป็น สามหมื่นสามพัน นะคะ ถ้าดูโดยรวมนะคะ โดยภาพรวมก็ เอ่อ จะเห็นได้ว่า เอ่อ หนี้สินจาก เจ็ด เจ็ดหมื่นสามพัน นะคะ ก็จะเป็น แปดหมื่นสามพัน ค่ะ เอ่อ มีความเสี่ยงอยู่นะคะ ในส่วนนี้นะคะ <laughs> นอกกำ นอกจากกำไรก็ กำไรก็จะลดลงด้วยนะคะ แล้วรายได้ก็จะลดตัวลงไปเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนหนี้สินก็ยังเพิ่มมากขึ้นนะคะ ช่วงนี้ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของทุนนะคะ ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ไม่มีอะไรเพิ่มเติมมากนะคะ ก็ไม่ ไม่ทำอะไรเป็นพิเศษแล้วเหมือนกันในช่วงนี้ค่ะ
ค่ะ
มีตัวไหนน่ากังวลนะคะ ก็จะสังเกตได้ว่าเลยนะคะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเงินสดเยอะขึ้นพอสมควรค่ะ
แล้วในส่วนของสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนล่ะคะ
อ๋อ ในส่วนของสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนนะคะ มีอะไรเพิ่มขึ้นบ้างนะคะ ช่วงนี้ก็จะมีที่ดินค่ะ อาคารและอุปกรณ์นะคะ ซึ่งทางบริษัทเราเนี่ยจะลงทุนกับส่วนนี้มาก เพราะว่า เอ่อ มีการตั้งเสา การตั้งโครงข่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ ในส่วนของ ดี แท็ก นะคะ ในเรื่องของการปันผลนะคะ เอ่อ ดี แท็ก จะปันผลในส่วนของ เอ่อ จะอยู่ในเม็ดเงินที่ ห้าสิบสอง สตางค์นะคะ ซึ่งดูจากงบเฉพาะเท่านั้นนะคะ และมีผลต่อการที่จะสามารถจ่ายเงินปันผลได้ค่ะ ซึ่งทำไมถึงจ่ายแค่นี้นะคะ มี ห้าสิบสอง สตางค์ มีทั้งหมดก็ สาม สามพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านกว่าบาทนะคะ อ๋อ ขอโทษค่ะ เอ่อ สามพัน สามพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง ร้อยหุ้นนะคะ
ค่ะ
ซึ่งในส่วนนี้ต้องจ่ายเป็นผลอีกทีค่ะ หนึ่งพันสองร้อย ล้านนะคะ และมีหนี้อีก หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะคะ สามารถจ่ายได้เท่านี้จริงๆค่ะ ซึ่งกำไรสะสมก็เหลือเท่านี้ด้วยค่ะ จึงทำให้บริษัทเรา เอ่อ มีการจ่ายปันผลที่น้อยลงนิดนึงค่ะ
ค่ะสำหรับผู้ถือหุ้นและกำไรเบ็ดเสร็จมันอยู่ที่เท่าไหร่คะ
อ๋อ ในช่วงนี้นะคะ การเปลี่ยนแปลงของผู้ถือหุ้นเนี่ย ซึ่งดูจากภาพรวมก่อนนะคะ
อ่า
ช่วงนี้จะเป็น หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ นะคะ ของปี ห้าแปด นะคะ ซึ่งณตอนนี้ เอ่อ บริษัทมีกำไรสะสมอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้ ร้อยสามสิบ กว่าล้านบาทนะคะสำหรับปี ห้าแปด
ค่ะ
ซึ่ง เอ่อ ซึ่งเงินปันผลเนี่ยอาจจะดูเยอะไปหน่อย ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด กว่าล้านบาทนะคะ ซึ่งกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จเนี่ยสำหรับปีอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ล้านบาทค่ะ ซึ่ง เอ่อ กำไรเบ็ดเสร็จทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ที่ เอ่อ ห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กว่าล้านบาทนะคะ ในส่วนนี้ก็จะอยู่ เอ่อ ซึ่งยอดเงินเนี่ยรวมทั้งหมดเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เอ่อ จะอยู่ในขาดทุนสะสม สามพันเจ็ดร้อย ล้านบาทค่ะ ต้นปีของปี ห้าแปด นะคะ กำไรสะสม ห้าพันห้าร้อย ค่ะ ส่วนกำไรจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่าเนี่ยจะอยู่ในส่วนของจำนวนเงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อย หนึ่งร้อย ล้านบาทนะคะ ส่วนนี้จะเป็นกำไรนะคะ
อ่า
เอ่อ สะสมณสิ้นปีนะคะ เป็น หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทค่ะ ซึ่งเราดูกำไรสะสมที่มีอยู่ณตอนนี้นะคะ เอ่อ เพราะว่าเราเนี่ยมีรายได้เข้ามาตลอดใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะแล้วงบกระแสเงินต้นเนี่ยเราดูได้จากที่ไหนคะคุณสุจิตา
เอ่อ ขออนุญาตพูดรวมๆทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนงบกระแสเงินต้นเนี่ย ซึ่งรายได้ที่เยอะๆนั้นน่ะ เรามีกำไรสะสมพิเศษอยู่แล้วนะคะ ซึ่งดูจากกระแสเงินสดจากการดำเนินงานค่ะ และ เอ่อ พยายามหาพวกค้าเสริมค่ะ เช่น เอ่อ ค้าเสริมการจัดจำหน่าย กำไรจากการจำหน่ายอุปกรณ์นะคะ ซึ่ง เอ่อ ไม่ได้มาจากการดำเนินงานค่ะ ซึ่งภาพรวม เอ่อ จะมีอะไรที่อาจจะไม่น่าสนใจเท่าไหร่นะคะ ซึ่งเรามาดูค่าเสริมราคานิดนึงนะคะ ซึ่งเป็นรายการที่ใหญ่มากนะคะ ค่าเสื่อมราคาเยอะขึ้นค่ะ และสอดคล้องกับ เอ่อ สิ-สินทรัพย์เนี่ยก็เพิ่มมากขึ้นเหมือนกัน เพราะงบดุลสินทรัพย์เนี่ยเพิ่มขึ้น การตัดค่าเสื่อมก็ต้องดูเยอะมากขึ้นนะคะ เอ่อ แล้วก็ส่วนที่เป็นกิจกรรม กิจกรรมเงินสดนะคะ ดำเนินงานอยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน กว่าล้านบาทค่ะ ซึ่งถือว่าบริษัทเนี่ยมีกำไรน้อยนะคะ
ค่ะ
แต่เงินการดำเนินงานเนี่ยยัง เอ่อ ได้อยู่นะคะ แต่ก็ลดลงเช่นเดียวกันค่ะ จาก สอง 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 สองหมื่นแปดพัน กว่าล้านบาทนะคะ เหลือ สองหมื่นสี่พัน กว่าล้านบาท ซึ่งดูจากการลงทุนที่ เอ่อ น่าจะ น่าจะหนักเหมือนกันนะคะ ในช่วงนี้ เพราะมีการซื้อสินทรัพย์เยอะขึ้น การลงทุนก็น่าจะ เอ่อ หนักหน่วงเหมือนเช่นกัน การลงทุนนะคะ ก็จะเหลืออยู่ สองห หมื่นสามพัน กว่าล้านบาทนะคะ ซึ่งคุณปานีอาจจะสงสัยว่าเงินลงทุนเนี่ยเกี่ยวอะไรบ้างนะคะ มี มีการลงการลงทุนของเราเนี่ยมีการซื้ออุปกรณ์ การจัดหานะคะ ซึ่งทาง ดี แท็ก เองเนี่ยจะมีการจัดหาเอ่อ ก็มี การลงทุนที่ต้องซื้ออาคารและอุปกรณ์นะคะ แล้วก็มีการจัดหาค่ะ ซึ่งบริษัท ดี แท็ก ของเรานะคะ ก็จะมีการจัดหา ซึ่งการจัดหาเนี่ย ก็ต้องมีการมีเงินรอจ่ายอะค่ะ และมีเงินผัดรับจากการกู้ยืมระยะสั้นนะคะ
ค่ะ
อยู่ อยู่ประมาณ หกพัน ล้านบาทค่ะ และมีการกู้ยืมระยะยาวอีก สองหมื่น สองหมื่นหนึ่งพัน กว่าล้านบาทนะคะ และ เอ่อ ค่า และ และค่าใช้จ่ายนะคะ อยู่ที่ สองหมื่น สองหมื่น กว่าล้านบาทค่ะ และมีหุ้นกู้อีก หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะคะ ดังนั้น เอ่อ ทางบริษัทเราจึงมีเงินกู้ ดังนั้นนะคะ การที่บริษัทเรามีหุ้นกู้นะคะ ก็จะทำให้บริษัทเราเนี่ย เอ่อ มีเงินตวงที่เพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ ค่ะการออกหุ้นกู้ของบริษัททำให้เงินเพิ่มนี้มากเท่าไหร่บ้างคะ
ซึ่งทาง เอ่อ การที่บริษัทออก เอ่อ หุ้นกู้นะคะ ทำให้บริษัทมีเงินเข้ามาทำกิจกรรมเพิ่มมากขึ้นค่ะ ดังนั้นรวมทั้ง สาม กิจกรรมแล้วนะคะ บริษัทมีเงินสดเพิ่มขึ้นประมาณ สี่พันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาทนะคะ เอ่อ ตอนนี้ก็เหลือ สี่พันสามร้อย กว่าล้านบาทนะคะ ซึ่งเงินสดต้นนี้ก็จะมีประมาณ ห้าพันแปดร้อย กว่าล้านบาทนะคะ
ค่ะ
เงินสดสิ้นปีเหลือประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านกว่าบาทค่ะ ซึ่งเราดูจากข้อสังเกตที่ ห้า ล้านบาทนะคะ ซึ่งจะตรงกับเงินสดอยู่ที่ หนึ่ง หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาทค่ะ ทำให้เห็นภาพว่ามีความเคลื่อนไหวดีนะคะ เมื่อเปรียบเทียบกับปี ห้าแปด เอ่อ กับปี ห้าเจ็ด นะคะ ส่วนสภาพคล่องของปี ห้าแปด เนี่ยยังลดถอยลงกว่าปี ห้าเจ็ด ค่ะ
ค่ะ
ส่วนในเรื่องของความมั่นคงและมั่นคงของบริษัท ดี แท็ก นะคะ ความมั่นคงยังมีค่ะ แต่ความมั่งคั่งยังลดน้อยถอยลงค่ะ เพราะผู้ใช้บริการนี่อาจจะเห็นโปรของค่ายอื่นที่ดีกว่า แล้ว มีการใช้บริการของบริษัทเราเนี่ยลดน้อยลงค่ะ แต่ทางบริษัทเราก็จะไม่หยุดนิ่งนะคะ ก็จะมีการพัฒนาเพิ่มขึ้นไปต่อไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อเพิ่มจำนวนลูกค้าค่ะ และจำนวนรายได้นะคะ
ค่ะหลังจากที่เราได้รู้เกี่ยวกับงบต่างๆของบริษัท ดี แท็ก แล้วนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นผลประโยชน์แก่นักลงทุนทุกท่านที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่นะคะ ค่ะ ซึ่งวันนี้รายการของเราก็หมดเวลาลงไปแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่กำลังติดตามรายการของเรานะคะ วันนี้รายการของเราขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ